คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ไม่ได้มุ่งเน้นแค่รู้พื้นฐานตามหลักสูตรเพียงอย่างเดียว ได้เรียนรู้นำความรู้ไปประยุกต์ใช้จริง มีสาขาให้เลือกอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น สาขาวิชาภาษาอังกฤษ และสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ น้องๆที่อยากเรียนภาษาอังกฤษ อยากเก่งภาษา อยากมีความรู้ทางด้านภาษา ต้องที่นี่เลย สาขาวิชาภาษาอังกฤษ จบไปสามารถไปเป็นแอร์โฮสเตส สจ๊วต มัคคุเทศก์ ครูสอนภาษา สอนพิเศษ นักแปลภาษา ล่ามหรือเจ้าหน้าที่ประสานงาน นักประชาสัมพันธ์หรือ พี อาร์ เจ้าหน้าที่บริการลูกค้า และพนักงานต้อนรับโรงแรม และยังมีกิจกรรมและการออกค่ายต่างๆอีกมากมาย สาขาวิชาภาษาจีน เรามีอาจารย์ที่มาจากประเทศจีนโดยตรง สำหรับน้องๆที่มีความสนใจในการเรียนรู้ภาษาจีน สามารถนำไปต่อยอดประกอบอาชีพได้ เช่น ครูสอนภาษาจีน ติวเตอร์พิเศษนอกเวลา ล่ามแปลภาษา ไกด์นำเที่ยว นอกจากในห้องเรียน เรายังมีกิจกรรมนอกห้องเรียนอีกมากมาย สาขาวิชานิติศาสตร์ และสาขาวิชาการบริหารกระบวนการยุติธรรม น้องๆที่สนใจเกี่ยวกับกฎหมาย แนะนำที่สาขานี้เลย จบมามีงานทำแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นนิติกร ทนายความ นักวิชาการด้านกฎหมาย หรือเจ้าหน้าที่เร่งรัดหนี้สิน ก็สามารถทำงานธนาคาร ทำงานในภาครัฐและเอกชน และเข้ารับราชการได้ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ สาขาวิชาการเมืองการปกครอง สาขาวิชาการเมืองเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น เป็นอีกสาขาที่ได้เรียนรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เกี่ยวกับการบริหารท้องถิ่น โดยได้รับความรู้เกี่ยวกับระเบียบวิธีปฏิบัติแนวทางการพัฒนาชุมชน และการจัดการทรัพยากรในพื้นที่ เพื่อประโยชน์อันสูงสุดของคนในชุมชน ตอบสนองความต้องการของประชาชน จบไปทำงานภาครัฐและเอกชน ไม่ว่าจะเป็นปลัดอำเภอ เจ้าหน้าที่ปกครอง รัฐวิสาหกิจ นักวิเคราะห์แผนนโยบาย และการวางแผนขององค์กร มีการออกค่ายเพื่อพัฒนาสถานที่ต่างๆในชุมชน และให้ความรู้ด้านวิชาการกับประชาชนในท้องถิ่น สาขาวิชาพัฒนาสังคม สาขานี้เหมาะสำหรับน้องๆ ที่ชอบในด้านการพัฒนาชุมชน จิตอาสา และการสื่อสารกับผู้อื่น เรียนเกี่ยวกับพื้นฐาน การพัฒนาสังคม ประกอบอาชีพ เช่น นักพัฒนาสังคม เจ้าหน้าที่บุคคล นักวิชาการ เจ้าหน้าที่บริหาร สาขาวิชาดนตรีและนาฏศิลป์ วิชาเอกดนตรี วิชาเอกนาฏศิลป์ นาฏศิลป์มุ่งเน้นในด้านวิชาการ และทักษะทางวิชาชีพ ให้นักศึกษาเห็นถึงคุณค่า และความสำคัญ ในการสืบสาน ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทย ประยุกต์สร้างสรรค์ทางด้านนาฏศิลป์ สาขาวิชาศิลปกรรม เรียนเกี่ยวกับการสร้างสรรค์งานศิลปะ งานออกแบบ การถ่ายภาพ ได้ฝึกเรียนรู้ในการสร้างสรรค์ผลงาน จบมาสามารถประกอบอาชีพได้หลากหลาย นักออกแบบ งานปั้น ประติมากรรม เกี่ยวกับสิ่งพิมพ์ คอมพิวเตอร์กราฟิก ทุกสาขาวิชา ทุกการเรียนรู้ พร้อมจะก้าวสู่อาชีพในอนาคต มาเริ่มต้นด้วยกันที่นี่ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์